ให้กำหนดตาม หรือถ้าใครไม่กำหนดตามก็ดูลมหายใจไป ตอนนี้พวกเราเหมือนนั่ง สมาธิในที่แห่งหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นที่กว้างๆ ให้คิด เอาจิตหรือความรู้สึกเราไว้ที่ศูนย์กลางกาย แล้วกำหนดไว้ที่ศูนย์กลางกาย ตอนนี้เรากำหนดไว้ทุกอย่างอยู่ในศูนย์ที่เราเห็นต่อไปนี้ก็คือเห็นด้วยจิต ไม่ได้เห็นด้วยตานะ ตอนนี้เรากำหนดจิต ไว้ที่ศูนย์กลางกายของเรา ตอนนี้ เรานั่งสมาธิอยู่ที่แห่งหนึ่ง บริเวณเนี้ย เรานั่งเราหลับตา ตอนนี้เราหลับทุกคนก็หลับตาตาม ตอนนี้บริเวณบริเวณที่เราอยู่เนี่ยมันมีแต่ความมืดไปหมด ในความรู้สึกของเราเราก็จะเกิดความกลัว เพราะเราไม่รู้ว่า ในที่แห่งนี้มีสัตว์ร้ายอะไรหรือเปล่า เราก็กำหนดจิตนั่งสมาธิตอนนี้เราก็นั่งให้มันนิ่งที่สุดเงียบที่สุด จิตเราก็ เข้าไปอยู่ในศูนย์กลางกายของเราแล้วตอนนี้ ร่างกายมันเป็นอยู่ข้างนอกใช่ไหม กายมันอยู่ข้างนอก กายมันไม่รู้สึกรู้สมอะไร แต่ใจเราตอนนี้เราก็จะเกิดความกลัว ที่เรานั่งมันมืดมากเลยตรงนี้ เราก็นั่ง เราก็พยายามดูลมให้ได้ เพื่อเราจะได้ไม่หลุดออกมาจากกาย ใจเราก็อยู่ในกายนี้ เพื่อความปลอดภัยของเรา เราก็จะดูใจเข้าพุทลมหายใจออกโทที่ศูนย์กลางกายเรา เราจะไม่มารับรู้ภายนอก เพราะเราเกิดความกลัว กลัวสัตว์ร้าย กลัวอะไรทั้งหลาย เราก็ไม่รู้ว่า ในในความมืดนั้นเนี่ยมันมีอะไรแฝงอยู่ เราก็ตั้งหน้าตั้งตา โอ้โห หลับตา ไม่สนใจเลย ดูลมหายใจอย่างเดียวเลย ดูลมหายใจจนนิ่งสงบไปมา พอเรานิ่งสงบเสร็จอะ เราก็จะเห็นแสง เห็นด้วยใจนะ อยู่ข้างหน้าเรา ไกลลิบ เราเห็น โอ้โห เหมือนแสงสว่าง เราเห็นด้วยใจ โอ้โห เราอะอยากจะออกจากตรงมืดๆตรงเนี้ย เราอยากจะไปตรงที่สว่าง เพราะในความรู้สึกของเราว่าที่มืดเนี่ย มันไม่ปลอดภัย มันมีสัตว์ร้ายอะไรที่พร้อมจะโจมตีเราได้ตลอด แต่ถ้าเราไปในที่สว่างเห็นไหม เราก็จะเห็นชัด อะไรเข้ามาเห็น เราก็จะเห็น เห็นไหม เราก็พยายามอยากจะไปตรงนั้นเหลือเกิน อยากจะไปในที่สว่าง แต่ตอนนี้เรายัง ยังติดอยู่ เรายังไปไม่ได้ เรายังดู ยังอยู่ในความมืดอยู่ เราก็ต้อง เราต้อง เอ่อ ดูลมหายใจไปคิด เอ่อ เราก็อยากจะไปใน ในความรู้สึกของเรา จิตใต้สำนึกของเรา เราไม่อยากจะอยู่ในตรงเนี้ยที่มืดๆเนี่ย เราอยากจะเดินออกไปที่สว่างสว่างใช่ไหม ทุกคนก็จะคิดเหมือนกันหมด อยากจะไปที่สว่าง ไม่อยากอยู่ที่มืด ให้ทุกคนเอาจิตหรือความรู้สึกมองไว้ข้างหน้าที่เรานั่งอยู่เนี่ย เรามองไปตรงข้างหน้า เราจะเห็นบ่อ หรือหลุมสักอย่างหนึ่ง เออเราก็จะมองในความรู้สึกของเราให้เราก้มลงไปดู โอ้โหเราจะเห็นเรามองเรายืนเรานั่งอยู่ปากหลุมเรานั่งสมาธิที่ปากหลุม เรามองเข้าไปลึกเข้าไปในปากหลุมโอ้โหมีแสงสว่าง ตอนนี้โอ้โหไฟลุกท่วมโอ้โหสัตว์นรกทั้งหลายร้องโหยหวน เรานั่งอยู่บนปากหลุมเราก็โอ้โหเห็นไหมกลัวตกไหมเราก็กลัวตกพยายามจะเก่งตัวขึ้นมาเพื่อจะ ให้ตัวตรงที่สุดเห็นไหมเรากลัวว่าเออถ้าเราขยับหน่อยนึงเราอาจจะตกลงไปก็ได้ เห็นไหมมันน่ากลัวเห็นไหมเราก็จะมองลึกเข้าไปอีกหน่อยโอ้โหไฟ เปลวไฟมันลุกไปทั่วสัตว์นรกก็วิ่งกัน วิ่งหนีกันโดนหอกโดนดาบโดนสัตว์เห็นไหม ทั้งอีกาไล่จิกทั้งหมาโอ้โหฟัน โอ้ทั้งมีคนไล่ฟันแทงเราโอ้โห ใจเราสั่นตุบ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 โอ้สั่นเราไม่อยากเรากลัวกลัวกลัวในจิตใต้สำนึกของเราเราจะมีความรู้สึกว่าเรากลัวมากกลัวที่จะตกลงไป เห็นไหมเรากลัวไหมเห็นไหมถ้าเราประมาทพลาดพลั้งไปอาจจะหล่นลงไปเห็นไหมเราก็จะไปอยู่แบบนั้นเหมือนกัน เราก็จะโดนทำร้ายวิ่งวิ่งหนีเห็นไหม เราก็โอ้โหด้วยความกลัวเราก็โอ้โหพยายามจะ ให้หลุดออกมาจากตรงนี้เราไม่อยากจะอยู่ไม่อยากจะอยู่เห็นไหม ก็จะมีเสียงมาบอกว่า อยากจะไปตรงที่สว่างเหรอลูก เราก็บอกอยากจะไปเราไม่อยากจะเห็นภาพนี้เห็นไหม ท่านก็บอกว่า อยากจะไปที่สว่างก็ต้องปิดตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคือปิดนรกปิดปากหลุมตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ เราก็โอ้โหต้องทำยังไงทีนี้จะปิดปากหลุมนี้ให้ได้ เราเพื่อจะมาปิดปากหลุมเราต้องทำยังไงเห็นไหมแค่ขยับเราก็ยังกลัวตกลงไปแล้วเราจะมาปิดได้ยังไงเห็นไหม เสียงมาบอกว่าปิดได้แล้วเราจะไปในที่สว่างเห็นไหมเพื่อว่า ถ้าเราปิดตรงนี้ได้เราถึงจะไปที่สว่างได้นะ เราก็ เราจะปิดยังไงอ่ะทีนี้ ด้วยความรักตัวกลัวตายใจก็สั่นตุบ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 ใช่ไหม ตาก็แอบชำเลืองลงไปดูในหลุมในบ่อตรงเนี้ยในโอ้โหมองเข้าไปดูสิ มันลึกไปหมด มันเราเหมือนอยู่นั่งอยู่บนปากเหว ปากนรกตรงนี้เราจะแก้ยังไง เราก็จะต้องทำยังไง แล้วท่านก็มามีเสียงมาบอกว่าเห็นไหม เนี่ยคือประตูอบายภูมิเราต้องทำยังไงให้ปิดประตูอบายภูมิให้ได้เห็นไหม เราต้องได้พระโสดาบันก่อนเราถึงจะปิดตรงนี้ได้ เราถึงจะไปต่อที่สว่างได้เราต้องทำยังไง อย่างที่เคยบอกไหม ถ้าเราผิดศีลเห็นไหมศีลนี่จะทำให้เราลงไปอยู่ข้างล่างเห็นไหมให้เราคิดพิจารณาดูว่าเราจะปิดยังไงเห็นไหม พระพุทธเจ้าก็มีหนทางให้เรา เราจะปิดประตูอบายภูมิตรงนี้ได้ก็คือไม่ลงไปได้เนี่ยอย่างน้อยๆเราได้พระโสดาบันก่อน ให้ทุกคนมองไปในหลุมในก้นหลุมดูสิ มันน่ากลัวไหม ดูสัตว์นรกทั้งหลายที่มันวิ่งกันโอ้โหวิ่งไปหมดวิ่งวิ่งไปทางนู้นทีทางนู้นทีสุดท้ายก็หนีไม่พ้นเห็นไหมต้องโดนคมหอกคมดาบ โดนอีกาไล่จิกเห็นไหมบางคนก็ ตับไตไส้ปอดก็ออกมาดึงทึงกันหมด มันน่ากลัวจริงๆให้เรามาคิดพิจารณาดูถ้าเรายัง ยังอยู่ใน ยังมี โลภะโทสะโมหะราคะอยู่ไหมเราก็จะต้องสักวันหนึ่งเราก็ต้องหล่นลงไปเหมือนกัน อบายภูมิตรงนี้ ให้เรามา ค่อยๆคิดพิจารณาดูว่ามันน่ากลัวไหม คนที่จะมองเห็นเนี่ยเราก็จะมองเห็นนะโอ้โหมันน่ากลัวจริงๆให้เรามาคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆถ้าเรามาปฏิบัติอย่างนี้แล้วอย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะปิดประตูอบายภูมิเนี่ย มันมีมากกว่าคนที่ไม่ได้ปฏิบัติ ให้เรามาค่อยๆคิดพิจารณาดู ตอนนี้เราก็ถอนออกมาละ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ กำหนดว่า อบายภูมิตรงนี้จงหายไป ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะหายวับไปเลยตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเรามานั่งอยู่ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธตามลมไป